Starbucks จากเด็กยากไร้สู่เจ้าของอาณาจักรกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขาทำได้ยังไง ไปฟังกันครับ ฮาวเวิร์ด ชูลท์ซเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อของเขาทำงานในชนชั้นแรงงานขับรถบรรทุก แต่ดันเกิดอุบัติเหตุจนไม่สามารถที่จะทำงานได้อีกต่อไปทำให้บ้านของเขาที่จนอยู่แล้ว กลายเป็นยิ่งกว่าล้มละลายเลยครับ ฮาวเวิร์ดต้องหางานทำตั้งแต่ 7 ขวบเพื่อส่งตัวเองเรียน เขาจนมากถึงขนาดที่บางครั้งต้องเอาเลือดของตัวเองไปขาย เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงชีพ หลังจากที่เรียนจบ ฮาวเวิร์ดนั้นก็มีการงานที่ดีเอามากๆเลยแหละครับ เขาได้ทำงานไต่เต้าจนได้เป็นถึงระดับผู้บริหารฝ่ายการตลาดของบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่ทว่านั่นก็ไม่ใช่ความใฝ่ฝันของเขา ฮาวเวิร์ดนั้นมีความใฝ่ฝันอย่างยิ่งที่จะได้ทำงานกับร้านขายเมล็ดกาแฟเล็กๆร้านหนึ่งมาโดยตลอด และร้านร้านนั้นมันมีชื่อว่า Starbucks ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าในยุคนั้นคนอเมริกาส่วนใหญ่ยังกินกาแฟสำเร็จรูปแบบกากๆรสชาติหมาไม่แดกกันอยู่เลยครับ จนวันหนึ่งที่ฮาวเวิร์ดได้ไปชิมกาแฟร้าน Starbucks เขาก็ตกหลุมรักมันเข้าอย่างจัง เขารู้เลยว่าหากร้านขายเมล็ดกาแฟร้านนี้เปลี่ยนมาขายกาแฟเต็มรูปแบบ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากแน่ๆ และเขายินดีทิ้งทุกอย่างเพื่อขอให้ได้มาทำงานกับร้านร้านนี้ แต่ไม่ว่าเขาจะสมัครเข้าไปสักกี่ครั้ง ทางร้านก็ไม่รับเขาเข้าทำงาน ฮาวเวิร์ดนั้นใช้เวลาหลายปีตื้อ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 จนในที่สุดพวกเขาก็ยอมให้ฮาวเวิร์ดเข้ามาทำงานจนได้ หลังจากที่ฮาวเวิร์ดได้เข้าไปทำงานแล้ว เขาก็ได้มีโอกาสบินไปที่อิตาลี ที่นั่นผู้คนเขาไม่ได้ดื่มกาแฟกันแบบคนอเมริกันนะครับ พวกเขามีร้านที่สวยงามเหมือนบ้านหลังที่ 3 มีคนมา enjoy relax คุยกัน สังสรรค์เป็น community หลังเลิกงาน บริการก็ดีเอามากๆ เจ้าของร้านและก็พนักงานจำชื่อลูกค้ากันได้ทุกคน มันเป็นประสบการณ์ที่ว้าวมากเลยครับ ฮาวเวิร์ดรู้เลยว่าถ้าเขาเอาบริการแบบอิตาลีมาผสมกับเมล็ดกาแฟชั้นเลิศของ Starbucks มันจะต้องเป็นประสบการณ์ใหม่ที่โลกลืมไม่ลงอย่างแน่นอน เขารีบกลับมาบอกเหล่าเจ้าของ Starbucks ด้วยความตื่นเต้น แต่ปรากฏว่าผู้ก่อตั้ง Starbucks นั้นกลับดับฝันเขาในทันที เพราะพวกเขาคิดว่าแค่ขายเมล็ดกาแฟอย่างเดียว แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว จะไปเสี่ยงลงทุนเปิดร้านกาแฟไปเพื่ออะไร นั่นทำให้ฮาวเวิร์ดผิดหวังเป็นอย่างมาก จนตัดสินใจลาออกจาก Starbucks เพื่อไปหานักลงทุนในการเปิดร้านกาแฟของเขาเอง หลังจากที่นักลงทุนได้ฟังไอเดียของเขาก็รู้ทันทีเลยครับ ว่าถ้าเขาสามารถเปลี่ยนร้าน Starbucks ที่ขายแค่เมล็ดกาแฟ ให้หันมาเปิดร้านขายกาแฟ บวกกับประสบการณ์แบบอิตาเลียนอย่างที่ฮาวเวิร์ดบอกได้ มันจะเป็น combo ที่ perfect และมันจะเป็นโอกาสทำเงินมหาศาลได้อย่างแน่นอน แต่แทนที่นักลงทุนจะตัดสินใจร่วมหุ้นเปิดร้านกับฮาวเวิร์ดเขากลับใช้ความเป็นเศรษฐีของเขาเข้าไปดีลตรงกับทาง Starbucks เพื่อขอซื้อกิจการมาทำเอง ซึ่งถ้าหากเขาทำสำเร็จก็จะไม่มีใครมีเมล็ดกาแฟของ Starbucks และเขาจะได้ครอบครองอาณาจักรกาแฟนี้ไว้เพียงคนเดียว เมื่อฮาวเวิร์ดรู้ว่านักลงทุนหักหลังเอาไอเดียของเขาไปทำเอง ก็ทำให้เขาช็อกไปเลยครับ เพราะตัวเขาเองนั้นรู้ดีว่า เขานั้นไม่มีทางมีเงินมากพอที่จะไปต่อสู้แย่งซื้อกิจการ Starbucks กับนักลงทุนคนนี้ได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ในวินาทีที่ฝันของเขากำลังจะสลาย เขาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนของเขาฟังอย่างสิ้นหวัง ซึ่งเพื่อนของเขาก็ได้แค้นแทนเป็นอย่างมาก และบอกกับเขาว่าเราจะยอมให้นายทุนหน้าเลือดมาเอาเปรียบเราแบบนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้มาที่ออฟฟิศแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปเจอคนคนหนึ่ง ทันใดนั้นเองในวันถัดมา เพื่อนของเขาก็ได้พาเขาไปเจอกับชายที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล และคนคนนั้นคือพ่อของบิลเกต หลังจากที่พ่อของบิลเกตได้พบกับฮาร์วาร์ดเขาก็รู้สึกได้ทันทีถึง passion อันแรงกล้าที่เด็กคนนี้มีต่อ Starbucks และไม่อยากให้ฝันของเด็กคนนี้ต้องถูกทำลาย เขาจึงได้ตัดสินใจทำสิ่งเล็กๆ สิ่งหนึ่ง และสิ่งนี้แหละครับ จะทำให้ฮาร์วาร์ดชนะนายทุนคนนั้นได้ในทันที เขาได้ทำการโทรไปหานักลงทุนคนนั้น และบอกว่าคุณกำลังจะซื้อ Starbucks เหรอ ผมก็เหมือนกัน คุณไม่มีทางมีเงินมาสู้กับผมได้หรอก ถอยไปซะ ถ้าเกิดว่ากล้าก็ใส่ตังมาประมูลแข่งกันได้เลย และเมื่อนายทุนคนนั้นรู้ว่าคนที่เขาคุยด้วยอยู่นั้นคือพ่อของบิลเกต เขาก็รู้ตัวทันทีว่านี่มันกระดูกคนละเบอร์ เขาไม่มีทางชนะได้และยอมถอยออกไปในทันที หลังจากนั้นฮาร์วาร์ดก็รวบรวมเงินทุนซื้อกิจการ Starbucks ได้จนสำเร็จ เปิดร้านกาแฟ Starbucks ขึ้นมาตามแผนที่เขาวางไว้ทุกอย่าง และนั่นทำให้ Starbucks นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านขายกาแฟทั่วๆไป แต่เป็นร้านขายประสบการณ์การดื่มกาแฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอเมริกา มันทั้งมีกาแฟที่อร่อย บรรยากาศที่ยอดเยี่ยม บริการที่เหนือชั้น และนั่นทำให้เขาขายดีแบบถล่มทลายเลยครับ ฮาร์วาร์ดขยาย Starbucks ไปมากถึง 35,600 สาขา สร้างรายได้กว่าแสนล้านบาทต่อปี กลายเป็นร้านกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้